สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวกันต่อนะคะตอนนี้เราจะมาดูกันที่ฉากสำคัญฉากหนึ่งเลย คือตอนที่หานลี่เผชิญหน้ากับหลี่เฟยหยู
ครับผม
หลังจากที่หลี่เฟยหยูทำท่าโอ้อวดวางมาดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาทะเลนเหมือนเดิม ถามหานลี่ว่าเมื่อกี้ดูน่าเกรงขามพอไหมอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ แต่หานลี่นี่ไม่ได้เล่นด้วยเลยนะ กลับหัวเราะแบบขมขื่นนิดๆ แล้วก็บอกว่าท่าทางเมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนคนขี้ขลาดมากกว่า
อ้าว
ครับ ซึ่งหลี่เฟยยูก็หัวเราะชอบใจไปที่แกล้งเพื่อนได้สำเร็จ แต่แล้วบรรยากาศมันก็ เปลี่ยนไป
อืเปลี่ยนไป
ใช่ครับ เมื่อหานลี่เริ่มพูดเรื่องจริงจังขึ้นมา
ค่ะฮันลี่ก็ถามย้ำกับหลี่เฟยหยูอีกครั้ง เรื่องสำคัญเลยนะคะว่าจะยอมลบล้างวรยุทธ์ของตัวเองทิ้งไหม
ครับ เพื่อแลกกับอะไรนะ
ก็เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่ออีกสัก2-3 ปี แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับจางซิ่วเอ๋อคนรักของเขานะคะ ให้นานขึ้น
คำถามนี้แรงนะแต่หลี่เฟยยูนี้ปฏิเสธทันทีเลยครับ แบบหนักแน่นมาก ยืนกรานว่า ไม่มีทาง ไม่มีทางทิ้งวรยุทธ์เด็ดขาดเอาไปแล้ว อ่อนแอขนาดนั้นน่ะ จางเซี่ยวเอ๋อจะยังมองเขาเหมือนเดิมจริง ๆ เหรอ
อืมคำตอบนี้ก็ทำให้หานลี่ พูดไม่ออกเหมือนกันนะคะ
ครับ
สุดท้ายก็เลยต้องยอมรับการตัดสินใจของเพื่อนไป
ครับ ก็บอกไปว่าให้ไปได้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็อวยพรให้สมหวังกับจางซิ่วเอ๋อไป หลี่เฟยอยู่ก็ยิ้มกว้างเลย แล้วก็ตบไหล่หานลี่แรงๆหลายทีเลยเป็นการร่ำลา
ครับ แล้วก็ทะยานร่างหายไปอย่างรวดเร็วเลย
แต่แรงตบนั้นแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะทำเอาหานลี่เจ็บไหล่ไปหมดเลย
ใช่ครับ คือมันมีการแฝงพลังภายในไว้ด้วยนิดหน่อย เพราะหลี่เฟยอยู่ก็คงไม่พอใจลึกๆกันนะที่โดนหานลี่จี้ใจดำเข้าให้
อ๋อค่ะ
หานลี่ถึงกับบ่นพึมพำกับตัวเองเลยครับว่า การทำดีนี่มันลำบากจริง ๆ ไม่เหมาะกับเขาเลย แล้วก็คิดว่า ควรกลับไปตั้งใจฝึกวิชาตัวเองดีกว่า
ตั้งใจฝึกวิชา
ครับ คราวหน้าถ้าเจอหลี่เฟยอยู่อีกเนี่ย ต้องเอาคืนเรื่องตบไหล่นี้ให้ได้อะไรทำนองนั้น
กับแก๊งหมาป่าคลั่ง
อือหือ สงครามใหญ่เลย
ใช่ค่ะทำให้มีการปะทะกันทั้งเล็กทั้งใหญ่ตามแนวชายแดนตลอดเวลาเลย
ครับ ซึ่งสงครามครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบไปทั่วเลยนะ จำนวนคนเจ็บคนตายนี่เพิ่มสูงขึ้นมาก
อืม
ซึ่งก็ทำให้หานลี่ที่รับหน้าที่ดูแลด้านการแพทย์เนี่ย มีโอกาสได้ฝึกฝีมือรักษาคนเยอะขึ้น จนเชี่ยวชาญขึ้นมากเลย
ค่ะ ได้ฝึกฝนไปในตัว
ใช่ครับ แต่ว่าถึงจะพยายามเต็มที่แค่ไหน ก็ยังคงมีศิษย์ร่วมสำนักที่เสียชีวิตในสนามรบอยู่ดี หรือบางทีก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวระหว่างทางกลับมารักษา
น่าเศร้านะคะ
ครับ สถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่มันเป็นเหมือนเวทีแจ้งเกิดให้ยอดฝีมือรุ่นเยาว์จากทั้งสองฝ่ายเลย ได้แสดงความสามารถสร้างชื่อขึ้นมาแทนคนเก่าๆที่ล้มหายตายจากไป
ซึ่งหลี่เฟยอยู่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ยอดฝีมือคนสำคัญของฝ่ายศัตรูได้
โอ้โห เก่งมาก
ครับทำให้ได้รับการยอมรับ และก็ได้แต่งตั้งเป็นหัวหน้ากองมีดนอกเลย กลายเป็นผู้มีอำนาจคนหนึ่งในสำนักไปแล้ว
แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะกับจางซิ่วเอ๋อ
อ๋อ เรื่องนั้นก็ก้าวหน้าไปมากครับ ถึงขั้นมีการพูดคุยเรื่องแต่งงานกันแล้วด้วย
ว้าว คืบหน้าไปไกลเลยนะคะ
ครับผม พอหานลี่รู้ข่าวความคืบหน้าของเพื่อนเนี่ย ก็ทำได้แค่ถอนหายใจเงียบๆ
อืม
คือเขาก็เข้าใจดีนะ ว่าไปก้าวก่ายหรือไปตัดสินใจแทนชีวิตเพื่อนไม่ได้
ค่ะ แต่ละคนก็มีเส้นทางของตัวเอง
ใช่ครับ แม้จะสนิทกันแค่ไหน มันก็มีเส้นแบ่งบางๆ ในความสัมพันธ์อยู่ดี ที่บอกว่าข้ามไปไม่ได้
อืม เข้าใจเลยค่ะ
สิ่งที่ทำได้ก็คือเคารพการตัดสินใจนั้น แล้วก็หันกลับมามุ่งมั่นในเส้นทางของตัวเองต่อไป
ค่ะ ซึ่งในขณะที่สถานการณ์ข้างนอกกำลังวุ่นวายเนี่ย ฮันลี่เองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เขาก็มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญเหมือนกันในการฝึกตน
ครับ มีอะไรคืบหน้าบ้างครับ
คือหลังจากที่พยายามและก็ล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะ ในที่สุดเขาก็เรียนรู้เทคนิคการบินของจักรวรรดิได้สำเร็จค่ะ
อ๋อ เทคนิคการบินของจักรวรรดิ
ใช่ค่ะ
เทคนิคนี้มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นวิชาเสริมค่ะ คล้ายๆกับเทคนิคดวงตาแห่งสวรรค์ที่เคยฝึกได้ก่อนหน้านี้
อ๋อ ครับครับ
คือมันจะส่งผลต่อร่างกายโดยตรงเลย พอใช้วิชานี้ปุ๊บ ร่างกายจะรู้สึกเบาหวิว เหมือนขนม เหมือนใบหลิวเลยค่ะ
เบาขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แค่ใช้ปลายเท้าแตะพื้นเบาๆ ก็พุ่งไปข้างหน้าได้ไกลเป็น10 10ฟุตเลยแทบไม่ต้องออกแรง
โอ้โห สุดยอด
ฮานลี่นี่เพลินมากเลยนะคะ กับความรู้สึกตอนเคลื่อนที่เร็วๆแบบนี้ ถึงขนาดต้องออกมาวิ่งทดสอบวิชารอบๆหุบเขาที่พักอยู่ทุกวัน วันละ5-6รอบเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าคงมันน่าดู
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาตัวเบานี้ไปเลย
ครับ ที่น่าสนใจคือมันต่างจากท่าเท้าท่องควันแปลงยังไงครับ อีกวิชาตัวเบาที่หานลี่มี
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
คือท่าเท้าท่องควันแปลงเนี่ย มันต้องใช้พลังเวทมนต์เยอะมาก เพื่อเร่งความเร็วสูงสุดในเวลาสั้น
อืมสำหรับหลบหลีก
ๆ ใช่ครับ เหมาะกับการหลบหลีกในพื้นที่จำกัด แต่เทคนิคการบินของจักรวรรดิเนี่ยจะใช้พลังเวทมนต์น้อยกว่ามาก แต่ว่าใช้ต่อเนื่องไปเรื่อย
อ๋อ ต่อเนื่องได้
ๆ ครับทำให้ร่างกายไม่ได้รับภาระหนัก เคลื่อนไหวได้เรื่อยๆ จนกว่าพลังเวทจะหมด หรือว่าผู้ใช้จะหยุดเอง เหมาะกับการเดินทางไกลมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเทคนิคการบินของจักรวรรดินี่ก็เป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ฝึกตนระดับต่ำ
ใช่เลยครับ ที่ยังเหาะเหินเดินอากาศจริง ๆ ไม่ได้เนี่ย วิชานี้สำคัญมากในการเดินทางข้ามระยะทางไกลๆ ในโลกที่มันกว้างใหญ่แล้วก็อันตรายแบบนี้
ๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็เลยเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ หานลี่กำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ทั้งการฝึกพลังยุทธ ทั้งการแพทย์
ครับผม
ขณะเดียวกันก็เฝ้ามองเส้นทางชีวิตของเพื่อนสนิทอย่างหลี่เฟยอยู่ที่มันดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ สิ่งที่เรื่องราวตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยก็คือ เส้นทางที่ต่างกันของสองคนนี้จริงๆ
ค่ะ
หาลี่นี่มุ่งเน้นการฝึกฝนจากภายใน แสวงหาพลังที่แท้จริง ชีวิตที่ยืนยาว
อืม เน้นในภายใน
ส่วนหลี่เฟยอยู่เนี่ยเลือกที่จะไขว่คว้าชื่อเสียง อำนาจ ความสุขในปัจจุบัน แม้จะรู้ว่าเวลาตัวเองเหลือน้อยลงทุกทีแล้วก็ตาม
เป็นทางเลือกที่น่าคิดนะคะ
ครับผม และในโลกที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้งแบบนี้ การมีวิชาเคลื่อนไหวร่างกายดีๆ ติดตัวไว้นี่ มันก็สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ต่อการเอาตัวรอดแล้วก็การเดินทางผจญภัยต่อไป
ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ